เออเออ โอ้ย เป็นอย่างสี่เนาะมาหนีจากเมียมากินเหล้าหาทั้งเมาออกเหล้าเทียน มาเป็นชีวิตวินเวียนเวียนอย่างสี่เนาะเนาะ โอ้ย อย่างเนาะช่วยด้วยอยู่นะกำลังกินข้าวเนาะ กินข้าวเขาบ่เอิญนี่เนาะ เออมาเป็นสมัยสมัยจังสี่ คือเป็น เงื้องักงักงัก มันเป็นเงื้องักงักงักจังสี่เนาะมันคือว่าสวงแต่เอาจังสี่มันต้องถอนนะพ่อใหญ่นะ ถอนจังน้อยก่อน เออ นิสัยติงลิงมึงอย่าสิงตากู แล้ว เห็นกูรู้ไหมมึงจวมกูลูกเด้อ บักพร้าวบ้านสมสะอาดมันเป็นอย่างนี้ ยินข่าวว่าเพิ่นกินแล้วบ่ได้หลับบ่ได้นอนกับแม่น้ำบักพร้าวบ้านสมสะอาดนี่นะ <laughs> กินผู้ละสี่หน่วยหาหน่วยกินแล้ว สมน้ำหนานอนบ่หลับ ลูกเหี่ยวเมื่อคืน เออ นะ มันเป็นจังไงล่ะมาคือจังที่ล่องร่องพ่อแต่ว่ามานั่งอยู่หน้าร้านค้านี่ นัดกันไว้กับวงศกรไปใส่เนาะ วงศกรเอ้ย มาเบิ่งมาแลกกันเดี๋ยวมาแลกกันมันเหมือนกับถือมาจากเครื่องเลยเดี๋ยวมาเนี่ย กูมาคือกันสนักว่า ไปสันเขาโอ้นิมนต์นิมนต์สันเขาเด้อ พี่ ตาย ไปซะ ไม่ได้ไปน้ำดอกยากโพด ว่าจะหีปากเอาดังเทศใช่ได้ด้วยนะ มาดเน เนจากเมีย เพศกับมีมากินเหล้า แม่ใหญ่เอ้ยมาเคยเว้าโพดให้นิ่ง เหล้าเอ้ยน้องก็ว่าเราเด็กเกียเป็นไผน้อเป็นผู้สร้างอยากนำใบขอบพาคน หนึ่ง โลกไอ้น้อมาคือแสนว่าบุญ หนึ่งขาดสัตว์ซื้อสารพัด ไม่ใหญ่เอ้ยแนวซื้อสัตว์ในโลกา แม่นโซลาดอกติมรอย หนึ่ง ไม่ใหญ่เอ้ย ครับมาครับมา ครับนี่ ขอโทษขออภัยในหลวงพ่อใหญ่กำลังสั่น ตามภาษาคนเมาล่ะ โอ้ยน้อแมวกินหลายกะเมาหลาย เฮากินหน่อยกะเมาหน่อย แม่นบัด แม่นอยู่ติเธอ เออ เสสัตว์จริงน้อกว่าถูกติง โอ้ยพ่อยิงเอ้ยพ่อยิง พ่อยิง โอ้ยอสละอิงยิงเอ้ย ขั้นเสือสัตว์จังเล่าสิน้ำกลมกาพอย นี่ว่าผู้ใดซื่อสัตย์บอกมันก็ ไอ้ยังมีสิ อะไรโตการ เมาย่อมใจกับเมาเลี้ยงมีมาสูนเนาะเอ้ยจักน้อยมากันนะ อ่า เราเอ้ยหนอมาบ่หวานจังน้ำอ้อยสิได้ดื่มแทนน้ำหวาน โอ้ยบ่เพิ่นกินซะมาว่ามันแซ่บ ไม่ใช่เอ้ย เอามันคือบ่ดังไม่ค่อยอะ โอ้ยไปกับแม่แล้วแม่ก็ห้องใส่โจกมันก็บ่ดังแล้วเนาะ โอ้ยอันมือหนึ่งถือโจกมือหนึ่งถือไม้มาห้องใส่โจกมันสิดังเต้ อันน้องใส่โจกดังเนี่ยผู้ล้านค้าขายไม่เนี่ยมันเก่งคักๆแล้วมัน เออ ทางนี้ก็มี มงจากกวนไว้ มาเบิ่งพี่แน่นอนเลย ไม่ใช่ละ เออ อยู่พุ่นละ เอามาน้ำเด้อ เอาทอดกากหมูมาแก้มน้ำละ อายุในครัวยังบ่เลยแม่ครัวลักหอบไปให้ลูกหมดแล้ว เราเอ้ยหนอมาบ่หวานจังน้ำอ้อยสิได้ดื่มแทนน้ำหวาน แม่ใหญ่เอ้ยเนี่ยผ่านผ้าเขือกปอดทอดเยี่ยมสุลาไร แม่เอ้ยกันตาคำแสน กินไปกินมาจนได้ให้ มันเป็นจังสี่บัดเพื่อนกินมาคือจัง ว่าใจใหญ่ใจกว้างแต่บัดคอยกินมาคือส่งใจน้อยสิให้ขึ้นให้ขึ้น ท่านให้ลงไข่กับว่าดอกนี่สิให้ขึ้นพะนะ อดอะไรด้วย โอ้ยน้อแม่กันกินไปกินมาตาคำแสนก็ได้ให้ คิดขึ้นมาเสียใจ คิดเห็นขอดอกมี ดาดอกแม่ แม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นยังว่าได้น้อม เอิ้นมาเล่าโศกาสุลาพาโศกเศร้า น้ำตาย้อยขี้มูกไหล เด้น้อม เมื่อนี้นั้นเหตุที่ห้องหำให้ย้อนใจอ่อนเกินประมาณ เวทนาสงสารชีวิตโตกระดาษเดือม เสียใจเมียเราเอาเข่า ไปทำทานไปแจกใจ เออ เหลือใจมาแล้วเลยมีนี่ก็ได้เอาไปให้คนทุกข์คนยากกับว่าปากยังหยามหรอก เกิดหาดซุ่มเดียวหั่นละ ซุ่มเผือกเรียกว่าเถือกหั่นละคนน้ำไล่ทำอะไร ซุ่มไหนวะตี ซุ่มบิณฑบาตน้ำทางผ่าดำดำหัวล้นล้นพุ่น คนละล้นหรอกคน ขอโทษนะ หลวงพ่อกำลังสันเพน โอ้ยนะแม่ เหลือใจหลายไม่เอาของเขา ไปทำทานแจกใจเอาไปยายสมหัวหล่น ล่นอยากบาฟ้าพาเท่ามี เสียดายเด้เสียดายของยังเต็มที่ เสียดายของยังเต็มที่ เห็นเมียเมียงอยากจับปัง มาเด้น้อง โทสะเป็นเลื่อมเลื่อมโทสะเป็นเลื่อมเลื่อมเนี่ย เติมสังกปานัน เนี่ย สั่งเมียโตกอันโปดให้ ขาดหลายได้สั่งบ่ต้องบ่ได้น้อง แม่ใหญ่เอ้ยคิดกันมาบ่อยากคองให้กองทงดอกโลกี นี่ละเนาะเพิ่นว่าแหงขาบมากะขาบหนีความมังมีสิตกต่อย คิดเบิ่งเพียงเงินใบร้อย ขาดไปเพียงสตางค์หนึ่งเฮ็ดจังไรจังสิถึงเอิ้นบ่นางลอยได้ พออยากให้ดอกเบิ่งเด้ง ให้แต่เพียงสำนั้นแล้วละเด้เราก็เปลี่ยนไปทางครึ่ง เมืองต่อเดิมมีเอ้ยมี บาดถ้ากลับเฮือน สิเถือกตบบังหูแต่ บัวจะมีแล้วมันนี่ละ มากำแสนไล่ตามมานี่ละเนียดฟ้ามือขึ้นเถือกหมดละยุเอานั่น ไผกับว่าเกี่ยวมัน นั่งอยู่ซื้อหน้าตบอย่างเดียวเลยมัน ตาลาย มันตาคือมันมืดจะเอาจังน้อยก็ระวังเงี้ย โอ้ย วงศกรเอ้ย อยู่ใส่เนาะจะมาเทียมกันคักแท้เนาะ โอ้ยว่าแต่มันเอาของเขาไปทำท่านนกคือเก่าตาคำแสนเสไปได้หอดหลวงพ่อผู้เฒ่า เฒ่า เอาข้างเจ้าวัดบ้านหนึ่ง ว่าแต่ว่าจำนั้นแล้วล่ะนะสิออกท่ามวยไทยมันก็ เอามันกันนะ เอ๊ะ มาสูนหันเมียกูเถอะ โอ้ยน้อแม่เตะขาไปทางขวาบัดหัวดวนเกียกขีดโอ้ย เอามาจับไม่ได้ละอีกอะไร เกียกขีดินซ้ำมาหน่อย เชะ ว่ามึงเรือมึงเรือ ที่นี่ตาคำแสนจอง ใต้ห่มกล้วยมึงมาจองหม่องกูได้จังได้มาหน่อยนี่เด้อ เออ หลวงพ่อจะจะฟังมองนี่กำลังสันเข่าอยู่ โอ้ยมองบดบดแตกก็มองนี้แล้วมองหลวงพ่อสันเข่าดีละ บาดวนอย่ามาเทศตอนเพิ่นสันเข่าได้เทศเรียงเดียว มันอัตรสบ่ออกเต็มที่ เออ โอ้ยน้อแม่ลุกขึ้นมา แล้วก็ได้ ลำมวยไทยทั้งขาแขนคอยกระเซน เซนเตือนเตือนละเดิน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 นมเดินเดินนางเดินเดิน เออ โอ้ยน้อแม่เอินสุลาลำเพิ่น ลุกกะลุกบ่ได้ ก็เลยห่อนห่อนอยู่ดิน โยเดน เตียลองสารวันเตียลอง เตียลองสารวันเตียลองเตีย ตามตามกันเออ เอ้ยกองเสียจะมาพูดเถอะละเธอ เออกันอยากให้แบ่งกระจกยศถุงมาใส่สะก่อน แบ่งเหมือนอะไรอยู่เนี่ย ให้ไงเอ้ย เฮ็ดกับเมียมากินเหล้ามาเมาไว้ไว้เอาให้นี่ที่ละเพิ่นว่าเหล้าดีจี แม่นไผละเป็นผู้แต่งเป็นผู้สั่ง คันเห็นหน้าสิกาบห้อยพุ่นละเนาะพ่อใหญ่เนาะแม่นว่า เออเจ้าเคยเมาคือข่อยบ่ เมื่อคู่มันอะไรจะแต่ว่าบ่เคยเมาแม่นหมดละอยู่เนี่ย แอนว่าพ่อยังจักหน่อยวะใกล้จะหมดเลยเอออะไรล่ะเอ้ยเปกหนึ่งกินข้อพึ่งสีหยิกแงกจอกสองปัญญาแตกหัวคิดหลายจอกสามเดียวเห็นนายว่ามันเสียวจอกสี่เข่าเที่ยวบ้านบ่กลัวเนาะพ่อเนาะจอกหาเห็นเจ้าขอคู่เจ้าหัวซ่าเดี๋ยวมาใจใส่ได้เจือน้อยเพื่อว่าจอกหกคิดเอาเงินลอยได้ท่านใจเด้อจอกเจ็ดนำเบี้ยได้ไหลเว้าได้มากเจ็ดแล้วเด้อมานี่เด้อจอกแปดความคุกยากเบิดคำหนึ่งจอกเก้านี่ตึงเรื่องตึงเรื่องตึงเรื่องตึงตึงเรื่องตึงแล้วบะมึงกะกูละกำปั้นฟาดหูเลียดแดงจึงคืงจะ <laughs> ม่วนบ่เธอ <laughs> นอนมันอยู่แต่ลางเล่านี่ละเอาแตะไผสิไปสิมานั่นเราไปมาแตะพูดได้มากกวนแล้วเถอะอันผู้ใส่มากก็สิลับตาอันผู้ยิ่งกายมากก็จะเมินขึ้นน้อยบักใหญ่ๆแล้ววะ
พ่อ
เออ
พ่อ
หืม
หันหน้าขึ้นมาเบิ่งนะเปียง
มันพูดได้มาพอพออยู่นี่แม่มันเสียติ <laughs> อันพูดได้
ดำลง
เอ้า
ดำลง
ดำรง
แมน
ห่วยมาสั่งว่าแต่ดำรงลูกพายเดี๋ยวนี้
เอาลูกพ่อใหญ่เฒ่าคำแสนเจ้าจื้อเขาบ่ได้จิเดี๋ยวนี้
เราเป็นอย่างจึงมาถามหาพอพอแล้วพอมันเสียสบมันจึงมาหา
แม่นั่นป่วยอยู่บ้านเจ้ามาลืมดื่มสุราบ้านบ่สงสารแม่หรือใดไปเบิ่งเล่าในเปียงเจ้า
อืม โอ้ แม่เล่าป่วย
แมน
<laughs>
แม่นหยัง
แม่เล่าป่วยก็แล้วไปแล้วยังว่าถ้าแม่ไทยบ่ป่วย <laughs> บ่ได้ยากเลยเดี๋ยว้นี้
โอ ยมันคนละแม่เล่าแม่เล่าอันนี้เมียเจ้าแม่ใหญ่มีนั่นแม่
ฮะ
แม่ใหญ่มีแล้วป่วย
แม่ใหญ่มี
เออ
เมียผู้ใด
เมียพ่อใหญ่เฒ่าคำแสนกับเจ้าเมาอยู่ใต้เหล้านี่ล่ะ
เมียนบ่ว่ามันเมียพ่อใหญ่สมอนว่ามัน
ว่าว่า
ไอ้เราพ่อใหญ่หมอนอยู่เลยพ่อใหญ่หมอน
เมาแล้วเว้าไปตัว เมาแล้วเว้าไปตัวแล้วเจ้านั่นน่ะยังว่าแม่เราป่วยหลายยังว่า
เออแม่ใดก็เอาไปหันสักก้อนเหตุถามคักๆว่าเจ้าเป็นไผ
เป็นดำลงโลกไส้เจ้านั่นล่ะ
ลูก เอาไม้ให้คำแสน
แมน
ให้มันกันนะ
เบิ่งคักคัก
โอ้คือคืออยู่คือตะข้าง
เอา
อืม
ไปเบิ่งแม่ในเปียง
โอ้ย แม่นี่หลีดูเอ้ย
ฮะ
ว่าแม่นพืชพวกไก่ไปแม่นดำลงเต
แมนครับดำลงนี่ล่ะ
<laughs> มามาเดี๋ยวนี้
เอา
เดี๋ยวนี้พงแต่ก่อนว่าไม่กินเหล้าเป็นหมู มาดำลงมาเดี๋ยวนี้มากินเขามากินเหล้าเป็นหมูเฮาในเซียวมา
เอาเสี่ยวจังไหนเดี๋ยวนี้
เออเบ้าผิดดิ
ลูกเจ้าไม่ดำลงยังสิมาบอกว่าเสี่ยวเสี่ยวจังไหนเอาผมเป็นลูกเจ้าตัวสิมาเอิ้นเฮ้ยเฮ้ยจังไหนนั่น
โอ้อันเบ้าอยู่เดี๋ยวนี้นั่นพอเบ้าบ่ถือติละ
บ่บ่ถือก
เอาพอจะตั้งหลักดีๆเบ้าจะได้หมายถึงว่าเจ้าได้เป็นพ่อคอยได้เป็นลูกแม่นว่า
เอาเจ้าเป็นพ่อดำลงนี่เป็นลูกซะเด้
โอ้ลูกดิโอ้ยกันว่าจันสันขอโทษเด้อหมอเด้อ
เอา มา เว้าไปทั่วไปเทือบแล้วเจ้าจะมานอนอย่างอยู่แต่เราไปเบิ่งแม่นะเปียงแม่แล้วสิตายไปแห้งแล้วนั่นน่ะ
เอ อเจ้าเปล่าเถอะมันยังอยู่นี่จักน้อยก็เถอะ
เป็นจังได
หลวงพ่อใหญ่อยากน้ำ
อยากทำกันยังอยู่เหยียกนึงเลย
เจ้งนั่งเบิ้งเจ้งยิ้ม
มีแต่ตอน
ตามร่องเอ้ย
ไป ครับ
พ่อขอร้องเด้อบักลาเด้อ
ลองหยัง
กับเมียบ้านมึงจะไปบอกพ่อมึงเด้อว่าแม่เมาเหล้าเด้อล่ะเด้อ
โอ้ยเจ้าอย่าบอกตำปลาตำเมี่ยงตำทีบแล้วต่อพอ
เนี่ยเบ้าซ้ำนี่มึงสิยับเข้ามาอย่างกูเตะมาได้เล่นได้บางอย่างยับเข้ามาเด้อมา
เอา เอากระเจียวเจ้าขึ้นเมียบ้านมาขึ้นหลังลูกนี่มา
ว่าว่ามึงอย่ามาใกล้กูได้เฮียนนั่นเฮียนบุญเฮียนท่านเฮียนพี่น้องพระกูบ่เกี่ยว
อ้าว
ไอ้รอดผู้ใดเป็นคนบุญไปเลย
เจ้าสั่งมาว่าจะมาขึ้นหลังลูก
อย่าจะมาอุ้มกูล่ะอุ้มจังไหนจะมาแบกขาขึ้น
โอ้ยฟังนะเปียงแล้วนี่มันที่เป็นหยัง
โอ้ยหัวกูย้อนลงขี้ดินบุญมันบ่ไป
เอา ว่าไปจังไหนแม่แล้วป่วยอยู่บ้านเราสิเห็นใจเจ้าเจ้าสิเห็นใจเราบัดสุดท้ายบ่นั่นน่ะ
บ่ไป ปล่อยกูลงเออเออเออ เออเออมาเป็นจังสิเงี้ยนไผล่ะเนี่ย
เฮียนเฮานั่นละ
บ้านเลขที่อยู่ทางไหน
อยู่ทั้งหน้าผุนเจ้าเขียนไว้จะจะมาลืมบ้านเลขที่ฮอดบ้านแล้วบัดนี้เอา
อ้าวเงี้ยน เงี้ยนทำเมต
แมน
โอ้สะพ่อจือได้ ขนมมันนี่มืออื่นบะมุมพระดอก
เป็น
เล่าเสียไปจังหันเหมือนแหละนี่ เออ
กะเล่าคนบุญมาเบิ่ง
ใส่ละมีโยใส่ละมี
พูดนอนอยู่ในเฮียนคอยปูเสียไว้ให้นอนอยู่ในเฮียนไปเบิ่งแล้วได้เปลี่ยนก็เสตูก็แล้วก็เอา
นี่ เอิ้นนี่ล่ะเอิ้นให้แม่
แม่
เอิ้นให้แม่นะว่าพ่อเจ้าป่วยจะยำเลย
แม่
ดำรง
คอยไปเกียร์อีพออยู่ใต้เราอยู่เฮียนงานเพิ่นจักว่าไปเมาเกียขี้ดินเตะเหิงกันยังว่า
จุใส่พ่อเจ้าลูกหลาพ่อเจ้าจุใส่
เนี่ยรำร้องเจ้าจะไปใส่จะบอกว่าไปเหมารถเด้อ
โอ้ยไปเหมาใจนะกันยัง
เอออย่าไปเหมา
เป็นหยัง
ตายตายไปนั่นตัวคนบุญตายบ่เป็นดอก เดี๋ยวนั่งยงหันลาพ่อสิถาม
เออเอา
นี่
ดำรง ดำรงเอ้ย
นี่เอ้ย ผัวเว้าน้ำเสียมาดำร่องดำร่องอยู่นี่ไอ้ยะจักบาทเลยมา
บ่แม่นจังสันข่อยได้ยินครับข่อยได้ยินว่าลูกสิไปเหมารถข่อยว่าสิเอิ้นไว้ไว้เขาไปเหมาสันดี
เออ เป็นหยัง
ข่อยรู้ตัวข่อยดีว่าข่อยสิบ่ย่างเป็นปัวได้กะซ้ำนั่นละสันดอก
อาบ่อยู่ดีเจ้าเสือบ่ยังน้ำกล้วยที่เจ้า
แม่นที่นั่นล่ะที่ข่อยตามให้ดำลงไปเกียเจ้าขึ้นมาข่อยอยากสั่งเจ้าสันดอก
เอ้ยเจ้าจะป้าเป็นยังไงเจ้าได้ยินมาเจ้าเสือบ่ยังก็อยากให้
เอา สิให้อีหยังทั้งให้ทั้งหัวละเท่าเจ้าไห้หรือว่าหัวเยาะเย้ยข่อยสันบ่
แล้วก็ออกจากใจจริงคนนี้ละอันข่อยล่อมือจังสีมาเต้าโดนแล้ว เท่าเอ้ย
ข่อยบ่อยากเหลียวบังหน้าจังสิเราข่อยอดหัวบ่ได้
ถ้าวันนี้ เป็นจังไดเว้าสู่ฟังในไข่ป่วยเป็นจังไดพี่น้องมาหุ่มหลายๆเนี่ย
เล่า เท่าเอ้ยเท่าแส
เป็นตาใหญ่ตายั่งบอเป็นตาได้กินกับบุญกับตำบักงงไงบอกเอาว่าสนอก
น เจ้ากะมื่นหูมื่นตาฟังข่อยเว้าเน่เดี๋ยวนี้ข่อยห่วงเจ้าที่ข่อยเว้าที่ข่อยว่าเจ้านั่นบ่แม่นข่อยเว้าด้วยใจเด้อเท่า
เออ ผู้เรียกว่าข่อยเมื่อนตาได้ตั้งแต่ข่อยหลับมาตั้งแต่น้ำทางตั้งแต่ข่อยเจียบักดำลงมาผลตัว
เอ้า
เออ
บักดำลงเจียเจ้าบ่แม่นบ่
เออนั่นละเดียวกันละข่อยกอดข้อมันเนี่ยปะนั่นก็ร้องเบิ้งเสร็จแล้ว
เท่าเอ้ยข่อยห่วงเจ้าข่อยอยากสั่งเจ้าตอนสุดท้ายซ้ำข่อยเว้าได้ข้างบ่ทันแข็งสันดอก
สั่งกะสั่งจะเท่าข่อยฟังบ่ได้ดอกฟังคนบุญคนท่านมาเลยข่อยสินอนก่อนเออ นอนจักหน่อยก่อน